นี่เขาที่สองแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาก็เจอ เราสวามคนเลย นี่เจออีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่เขาที่สองอยู่นะคะ อุ้ยขายาว ขายาว นี่
อ้ายเสือกไปเหยียบด้วยดูดิ
เนี่ย นี่ก็ ขาใหญ่มาก
อืมเออดอกนั้นน่ะสวย
อ้ายสวย
นี่ดูสิตัวเองเราไม่เห็นได้ไงเมื่อกี้อะเรียกเลย
ปิด โอ้สวย
เออโอ้ย น่ะ
อย่าทำดอกหลุดนะ
หนึ่งสวย
อืม โอ้เป็นกอเลย แล้วเหยียบมันแล้วด้วย สองดอกใช่ไหมตรงนั้นอะ
สาม
ไม่ ที่กอนั้นสองใช่ไหมอืม
สอง อุบาทมากนางอ้อ
นี่ค่ะ สองดอกสามดอกตรงนี้ แต่ทำหัวมันหลุด เครียด เครียดให้เจ้าของดิ ปิดไว้ค่ะ ไปต่ออ๋อ เดินมาไกลมาก สูงมาก ก็มาเจอดอกหนึ่ง เจอดอกนี้ค่ะ ตัดขาเลย หาต่อค่ะ นี่เห็ดป่านี้ค่ะ มันจะขึ้น เป็นแตกๆอยู่ก็เลยเปิดดู เห็นไหมคะ เป็นกลุ่มเลย นี่เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ หลายดอกมาก แล้วดอกเล็กๆมันอยู่ข้างล่างนะคะ เนี่ยอย่างดอกเนี้ย ดอกเล็กๆเนี่ย กอมันอยู่ข้างล่าง นี่ นี่ค่ะ แต่ว่าเราไปโดนมันแล้ว เอาไว้มันก็ มันก็คงตาย ก็คงต้องเอาขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกเจี๊ยบ ลองเก็บดู นี่อ้วนเลย นี่แต่กลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ยใหญ่มาก กลุ่มนี้ใหญ่มาก มันมีหลายดอก อันนี้ก็ขาใหญ่ อันนี้ก็ขาใหญ่แล้วค่ะ อุ๊ยมีดอกเล็กด้วย แต่ แต่ตัวนี้น่ะใหญ่ นี่ ใหญ่แล้ว หวานละ เออ พอดีอันนั้นยังไม่ขึ้น ปิด ปิดดอกนี้ไว้ ไหนดูดอกนี้สิคะ ดอกกลุ่มนี้ อืม นี่ค่ะ สามดอก นี่กลุ่มนี้ นี่ กลุ่มนี้ก็สามดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะทางลง ทางลงเขา สวยงามมาก เขาเกิดตรงถนนเลย นี่ นี่ค่ะ สองดอก พอใจมาก วันนี้เก็บเห็ดสนุกมาก ได้เห็ดเยอะเป็นประวัติศาสตร์เลยค่ะวันนี้ นี่ นี่คือผลงาน ป่าที่สอง เขาที่สองค่ะ นี่สรุปผลงานเขาที่สอง จ้ะ กลับบ้านค่ะ นี่ สวยมาก โอ้ย กรี๊ด นี่อีกดอกนึง สวยมากเลยค่ะ อันนี้ผลงานเขาที่สองนะคะ ไปสองเขาวันนี้ อันนี้ผลงานเขาที่สอง อันนี้เพิ่งเป็นลูกกระปุกกระปิก นี่ค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ค่ะสำหรับคลิปเก็บเห็ดเขาที่สองนี้ก็คงต้องลา ไปพร้อมกับสรุปเห็ดในวันนี้นะคะ ก็ขอฝากติดตามชมด้วยนะคะ ช่อง T&A สองศรีพี่น้อง in Norway ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดไหมเนี่ย?